สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข่าวต้นชั่วโมงเวลา 16 นาฬิกากันค่ะตำรวจทางหลวงขอนแก่นจับกุมขบวนการค้ากัญชา ขณะที่เตรียมส่งให้ลูกค้าได้ของกลางกัญชาอัดแท่งน้ำหนัก 350 กิโลกรัม พร้อมผู้ต้องหา 1 คน นายสุวรรณศรีมาทองหรือจ่อยอายุ 33 ปี ชาวจังหวัดอุบลราชธานี ถูกตำรวจทางหลวงขอนแก่นจับกุมตัวได้ พร้อมกัญชาอัดแท่งจำนวน 350 แท่ง น้ำหนัก 350 กิโลกรัม โทรศัพท์มือถือ 3 เครื่อง รถยนต์เก๋ง Honda Jazz หมายเลขทะเบียนสศททหาร 6735 กรุงเทพมหานคร ซึ่งการจับกุมในครั้งนี้ สืบเนื่องจากได้รับแจ้งว่าจะมีการขนกัญชาจำนวนมากเข้ากรุงเทพมหานครตำรวจทางหลวงขอนแก่นจึงได้ตั้งจุดตรวจจุดสกัด บริเวณถนนมิตรภาพ หลักกิโลเมตรที่ 384-385 ตำบลเขาสวนกวาง อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น จนกระทั่งเวลา 5 นาฬิกา ได้พบรถยนต์คันดังกล่าววิ่งผ่านมา จึงได้เรียกตรวจ และเมื่อตรวจค้นบริเวณท้ายรถ พบกระสอบอยู่จำนวน 8 ใบ และเมื่อเปิดออกมาพบกัญชาจำนวน 350 แท่ง ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวไว้ นายสุวรรณสารภาพว่าได้รับค่าจ้างในการขนกัญชาจากนายอุทัยเทียบหนู โดยครั้งนี้ทำเป็นครั้งที่2และได้นำกัญชามาจากจังหวัดบึงกาฬเพื่อเตรียมนำไปส่งให้ลูกค้าที่กรุงเทพมหานคร โดยมีนายอุทัยขับรถนำหน้าคอยดูต้นทางจุดตรวจจุดสกัดของตำรวจแต่สุดท้ายมาถูกตำรวจทางหลวงขอนแก่นจับกุมได้ในที่สุด สำหรับกัญชาที่จับกุมในครั้งนี้มีมูลค่ากว่า 4 ล้านบาทและหากนำไปจำหน่ายต่อยังประเทศที่ 3 จะมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาท ไปที่ข่าวต่างประเทศกันค่ะ ผู้นำรัสเซียก็เปลี่ยนท่าทีที่เคยแข็งกร้าวโดยกล่าวว่าพร้อมทำกับสหรัฐเพื่อผลประโยชน์ร่วมกัน ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียได้ให้สัมภาษณ์สถานีโทรทัศน์รัสเซียของทางการรัสเซียเมื่อวานนี้เขาพร้อมทำงานร่วมกับประธานาธิบดีสหรัฐทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามาบริหารประเทศเนื่องจากรัสเซียมีผลประโยชน์และก็ปัญหาที่จะต้องร่วมมือกับสหรัฐในการแก้ไขหลายปัญหาอาทิเช่นการก่อการร้ายและขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติหรือแม้กระทั่งการแก้ไขปัญหาความยากจนนับเป็นการแสดงท่าทีที่อ่อนลงอย่างเห็นได้ชัดของประธานาธิบดีปูตินหลังจากที่เขาได้เคยต่อต้านสหรัฐและชาติตะวันตกอย่างแข็งกร้าวอันมีสาเหตุมาจากวิกฤตการณ์ในยูเครนซึ่งสหรัฐและชาติตะวันตกกล่าวหาว่ารัสเซียให้การสนับสนุนฝ่ายกบฏในการสู้รบแบ่งแยกดินแดนในภาคตะวันออกของประเทศดังกล่าว หมดเวลาของข่าวต้นชั่วโมงแล้วนะคะ กลับมาพบกับข่าวที่น่าสนใจได้ใหม่จากทางสถานีสำหรับวันนี้ดิฉันปนัดดาประสิทธิเมกุลลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
กรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด หรือกทจ จัดตั้งขึ้นตามมาตรา 55/1 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช 2534 และที่แก้ไขเพิ่มเติม เพื่อให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการเสริมสร้างธรรมาภิบาลในหน่วยงานภาครัฐ โดยกทจ มีหน้าที่สอดส่อง เสนอแนะ และส่งเสริมการปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐ ให้เป็นไปอย่างโปร่งใส เป็นธรรม และมีความรับผิดชอบ โปร่งใส ไร้ทุจริต คือภารกิจ กทจ.